Johnny, it takes you 5.
ขอสามคำให้กับวันนี้นะคะ
เปลี่ยนเสื้อใหม่
เอาผมออกไป
เฮ้ยเกิน สุดพี่ชาย โอ้พระสงฆ์ เหงื่อสุด
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. This I will not quit, man, I'm on it. And I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb. So stopping, it's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the
จากเมื่อสักครู่เราเรียน hard stretching ยืดเส้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้าเป็นกึ่งยิมนาสติกนิดนึง อยากให้ทุกคนสปริงหลังได้โดยการที่ให้ครูลีโอเนี่ยก็คือแดนเซอร์ของทีมในทีมเททีแดนมาสอนเพราะว่าเป็นคนที่เป็นฝูงบินต่ำในทีม ก็เลยให้basic กับน้องๆในการที่ทีมของเราจะต้องตีลังกาได้ ต้อง backflip ได้ ต้องสปริงมือได้ รวมถึงลังกาหลังทุกอย่างได้ให้หมดครับในการยิมนาสติก
All I rap, not the step, throwing jabs, even crap. We advance, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
เธอฟัง ชายบ้านถึงบางสายยันสัญญา เธอชอบรามาแผ่นนี้มีเบอร์รักเธอเหมือนลอยทุกที เธอชอบมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่นี้
เธอชอบมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่หญิง
Faded, privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my 9 to 5, taking back my fucking life. I just wanna feel alive.
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving.
วงอันนี้มันจะดังหมดเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นอย่าเพิ่งห่วง แล้วค่อยๆเบาลง เมื่อกี้เราที่เรา warm กันคือ
It happens, factions take actions, drafting their captains, it's happening, I'm raising my status.
ในระยะเวลาซ้อมมาทั้งหมด1สัปดาห์คิดว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
ทั้งร้องทั้งเต้นก็รู้สึกว่าโอเคครับ ซ้อมมาตลอด7 วัน
7 วันได้อยู่ด้วยกันตลอด
ใช่
เต้นร้องเรียนการแสดงด้วย
ใช่
ใช่แล้วจะมีเป็นเดินแบบด้วยมียิมนาสติกด้วย
ใช่
ใช่
สนุกมากครับ
เชชินกับน้องปอนเป็นไงบ้างคะซ้อมที่ผ่านมา
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับพวกผมก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่ก็จะเกิดไง ก็คือแบบว่าทำแบบว่าทำให้พวกเราเนี่ยสามัคคีกันมากขึ้นครับลมหายใจพร้อมกันขึ้น แต่ว่าส่วนเรื่องท่าเต้นก็ให้พี่ปอนอธิบายดีกว่าครับของวันนี้
ก็รวมๆหนึ่งอาทิตย์ก็คือพัฒนาขึ้นเยอะจากวันแรกก็ทุกคนแล้วก็เต้นตรงจังหวะขึ้นได้ท่าใหม่ขึ้น basic แน่นขึ้น กล้ามเนื้อจำดีขึ้นใช่ปะมันเรียกว่าจำกล้ามเนื้อจำดีขึ้นแล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
แต่ไม่รับประกันความผิด
แต่ไม่นับความอึด
ไม่นับความอึดนะความแข็งแรง
แล้วก็ ร้องเพลงดีขึ้น
ใช่ใช่
ทุกคนเลยร้องเพลงดีขึ้นทุกคนเพราะว่าครูแบงค์สอนดีมาก แล้วก็ครูต้นสอนเต้นดีมาก แล้วก็จะมีครูน้องรีวายเฮ้ย <laughs> ลีโอลีโอครูน้องลีโอครูน้องลีโอสอนยิมนาสติกก็มีแบบพัฒนา skill ต่างๆ มีหกสูงมี
backflip
ไม่สปริง
ม้วนหน้าม้วนหลัง
สปริงหลัง สปริงหลัง ม้วนหน้าม้วนหลังหกสูง
ในหกสูงทำไงไม่รู้นะบนโต๊ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ข้าง
ในระยะเวลาซ้อม1สัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้างคะ แล้วก็ได้อะไรจากสิ่งนี้ไปบ้าง
ระยะที่ผ่านมานะครับที่ได้ซ้อมก็สนุกดีครับ สนุกแบบว่าเหนื่อยๆบ้างก็มีครับบางทีก็ท้อบ้างอะไรบ้าง แต่ก็สนุกดีครับรวมก็ดีครับโอเคเลย ถ้าถามว่าได้อะไรมั่งก็อย่างที่เขาสอนไปก็คือได้ basic ครับ ได้ basic ได้ทางการร้องได้การเต้นหลายอย่างครับอะไรที่ไม่เคยทำหรือว่ายังไม่เคยลอง ก็ได้ลองในโปรเจกต์นี้ครับก็สนุกดีครับผม
สำหรับตัวผมเลยก็รู้สึกตัวเองพัฒนาขึ้นหลายด้านเลยครับ ก็อันดับแรกก็ผมชอบมากคือเต้นนะเต้นก็มีคุณครูพี่ต้นนะครับครูพี่ต้นก็สอนให้แบบเรารู้จักการใช้แบบร่างกายมากขึ้น แล้วก็แบบมีพี่กิตคอยสอน body language ให้เข้าใจแบบการขยับ อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายครับ ก็มีพี่เฟิร์นคอยสอน acting ก็เป็นคลาสที่สนุกมากๆครับ โดยรวมทุกคลาสก็ถือว่าโอเคครับสนุก แต่ก็มีเหนื่อยบ้างสนุกบ้างผลัดกันไป แต่ว่าโดยรวมคืออยู่กับเพื่อนแล้วสนุกมากกว่าก็เลย enjoy ครับเรื่อยๆชิว
โอเคค่ะ
enjoy มากกว่าสนุกนะอย่างของพี่ก็ พัฒนาก็รู้สึกว่า ในเรื่องการเต้นครับเป็นส่วนมากเลยก็ ก่อนหน้านี้ก็คือตัวจะอ่อนๆหน่อย แต่ตอนนี้ก็เหมือนได้มายืดเส้นแล้วก็ได้มีการขยับร่างกายมากขึ้นกับในได้ basic ของเรื่องเต้นทั้งฮิปฮอปแล้วก็ street ใช่ไหม
ๆอ่า
ก็เหมือน ร่างกายได้ดีขึ้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าด้านนี้ได้พัฒนาการขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีเรื่องร้องครับเรื่องร้องที่เป็นหลักก็ตอนนี้ครูแบงค์กำลังสอนเกี่ยวกับเป็นการลายประสานครับก็คือก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นหูเพี้ยนๆหน่อยแต่ตอนนี้ก็คือได้เรื่องหูที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องโน้ตครับ ก็อยากฝากให้ติดตามแล้วกัน เจอกันครับ
ดูสาวอ่ะพวกน้อง เออ ได้ เออ หน้างั้นเลย พี่ฟิล์มไม่แตะไหลพี่ 3 2 1อีกทีครับ 2 1โอเค ขออีกท่าหนึ่งขออีกท่า